สวัสดีครับ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าขอรายงานผลการปฏิบัติประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ครับภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสยอดดอยอุณหภูมิ สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียสยอดดอยมีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่อุณหภูมิ สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียสคุณภาพอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ สี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและ เอ คิว ไอ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางแต่มีบางพื้นที่คุณภาพอากาศเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพส่วนจุดความร้อนสะสม สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือพบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ จุดอยู่ในป่าอนุรักษ์ หนึ่งร้อยสิบหก จุดเขตสปก ห้าสิบ จุดป่าสงวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า จุดริมทาง สาม จุดพื้นที่การเกษตร แปดสิบแปด จุดชุมชนและอื่นๆ สามสิบสี่ จุดส่วนการปฏิบัติงานกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าเข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองณศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงใหม่กองพลทหารราบที่เจ็ดเข้าพบผู้นำพื้นที่อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนเพื่อหารือประสานข้อมูลและแผนการปฏิบัติเกี่ยวกับพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นบริเวณลำห้วยวอกตำบลกองก๋อยอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนและดำเนินการประชาสัมพันธ์รณรงค์การป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควันผ่านหอกระจายเสียงของหมู่บ้านบ้านแม่ละนาและบ้านดอยคูอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนอกจากนี้ยังทำการขยายผลโครงการเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังเพื่อลดปริมาณเชื้อเพลิงกำจัดขยะตามธรรมชาติแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองโดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากสภาเกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอนและบริษัท วี อี โค จำกัดร่วมบรรยายให้ความรู้มณฑลทหารบกที่สามสิบสามร่วมกับสำนักงานโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าและประชาชนในพื้นที่หมู่บ้านห้วยตึงเท่าอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ทำแนวกันไฟมีความกว้าง แปด เมตรรวมระยะทางทั้งสิ้น สอง กิโลเมตรมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดพบปะผู้ใหญ่บ้านและประชาชนเพื่อประชาสัมพันธ์รณรงค์การป้องกันปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองพร้อมมอบสื่อประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายมณฑลทหารบกที่สามสิบสี่เข้าพบประชาชนเพื่อขอความร่วมมือในการช่วยประชาสัมพันธ์การลดปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในพื้นที่ตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยามณฑลทหารบกที่สามสิบแปดเข้าพบผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่เพื่อสร้างการเรียนรู้ถึงผลกระทบจากปัญหาไฟป่าและหมอกควันโดยการใช้รถกระจายเสียงและหอกระจายเสียงของหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลทุ่งช้างอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านมณฑลทหารบกที่สามร้อยสิบทำการประสานและสร้างเครือข่ายกับสถานีวิทยุกระจายเสียงความถี่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ในการประชาสัมพันธ์เสียงตามสายเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่จังหวัดตากกองกำลังนเรศวรโดยร้อยทหารพรานส มห้าศูนย์หก และร้อยทหารพราน สามห้าศูนย์แปด กรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ตรวจความพร้อมของชุดดับไฟป่าพร้อมเครื่องมือดับไฟป่าณบ้านแม่สลิดหลวงและบ้านแม่ออกผารูอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปางร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ทำการดับไฟป่าในพื้นที่สองอำเภอได้แก่อำเภองาวและอำเภอเมืองจังหวัดลำปางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพะเยาร่วมกับสถานีควบคุมไฟป่าพะเยาสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบห้าเชียงรายร่วมกับจิตอาสาทำแนวกันไฟในพื้นที่อำเภอบ้านสันป่าสักตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองจังหวัดพะเยากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ทำแนวกันไฟในพื้นที่ตำบลผาเลือดอำเภอท่าปาจังหวัดอุตรดิตถ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตากร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตากทำการฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศในพื้นที่ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ภูเขาป่าไม้รวมไปถึงแหล่งน้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติของทุกคนนะครับฉะนั้นเราทุกคนนะครับต้องร่วมใจการดูแลป่าไม้และธรรมชาติให้คงอยู่คู่คนไทยต่อไปครับ